สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าอากาศดีนิดหน่อย ทำไมถึงดีนิดหน่อย มีฝนตกปรอยๆนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ 24 ตุลาคม 2566 นั่นเองนะคะ วันนี้เช่นเคยนะคะ หลังจากที่หยุดยาวไป 3 วัน มาแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับราคายางพารานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดค่ะ ณ หน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% นะคะ ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2566 วันนี้นะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 53 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะ สำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานเป็นราคากลางนะคะ ต่อมานะคะ มาดูกันที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3% วันนี้นะคะ ราคากลางอยู่ที่ 55 บาท 83 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้อยู่ที่ 59 บาท แล้วก็ยางก้อนถ้วยนะคะ DRC 100% วันนี้ราคากลางอยู่ที่ 47 บาท 69 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ข้อมูลนะคะจากสำนักงานตลาดกลางยางพารา จังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยที่มีข้อมูลดีๆ หยุดยาวไป 3 วัน วันนี้มาแจ้งแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะ ได้ข่าวว่ายางลดลงใช่ไหมคะ ราคายางพาราท้องถิ่นมีการลดลงใช่ไหม วันนี้ไปขายได้เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่กันบ้างสำหรับท้องถิ่นอื่นๆต่างๆนะคะ สามารถคอมเมนต์มาแจ้งกันได้ พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มีการแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆต่างจังหวัดได้ทราบกันนะคะสำหรับชาวสวนยางเราจะจับมือกันไปพร้อมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ